สวัสดีครับ มาพบกับคลิปฟิสิกส์ของครูอิสรัตน์โชติโปรไทยนะครับ สอนระดับม.6 โดยมีวิสัยทัศน์ส่วนตัวในการสอนดังนี้ มุ่งสอนเน้นให้จำได้เข้าใจใช้เป็น เน้น concept หลักถูกต้องรวดเร็วแม่นยำนัก ให้รู้จักสู่สร้างสูตรรัดจัดการโจทย์นี่คือสไตล์การสอนของครู อิสรัตน์โชติปโรไทยนะครับ โดยโรงเรียนราซานกรุงเทพมหานครระดับม.6 นะครับ จากการที่เราเรียนมาแล้วเรื่องงานในการเลื่อนประจุนะครับ งานในการเลื่อนประจุ เราจะมาทำแบบทดสอบกันนะครับ พร้อมยังครับว่าเราจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องงานในการเลื่อนประจุ อย่างไรนะครับ พร้อมยัง3 4พร้อมยังครับฮัลโหล พร้อมแล้ว เตรียมตัวข้อหนึ่งเลยนะครับ จุด A มีศักย์ คือ-2เขาให้อะไรมาแล้วครับเขาให้อะไรมาแล้ว VA เท่ากับอะไร-2 โวลต์นะ และ B ให้อะไรมาแล้วครับที่ B มีศักย์เป็นบวกคือ6โวลต์ ถ้าต้องการเลื่อนประจุให้อะไรมาครับประจุที่เลื่อนคือ Q ตรงนี้นะ มีค่าเท่ากับ-2คูณ10ยกกำลัง-6คูลอม เวลาไปแทนค่าต้องแทนค่าลบนะครับประจุที่เลื่อนนะครับคิดค่าบวกค่าลบด้วยจากจุด A ไปจุด B จะต้องทำงาน เท่าไหร่เลื่อนจากใครเลื่อนจากใครครับ A ไป B เพราะนั้น เราจะรู้จักสูตรเลยนะครับคือ งานในการเลื่อนประจุจาก A ไป B ก็เท่ากับ Q วงเล็บ VB ลบ VA จำนะครับนี่คือการเลื่อนประจุนะครับเราจะสลับ โวลต์ด้วยนะครับ จากนั้นเราก็แทนค่าเลยนะครับแทนค่าเลยนะ งานจาก A ไป B ก็เท่ากับ Q Q ก็คือแทนเลย-2คูณ10ยกกำลัง-6แทนค่าบวกลบไปด้วยนะครับ ทันไหมครับ แล้วก็มาดู VB V ที่ B คือ6ลบด้วย V ที่ A V ที่ A คือ-2นะเพราะมีลบซ้อนลบต้องระวังนะครับ มีลบซ้อนลบนะ เพราะประจุที่เลื่อนคือ-2นะเพราะนั้นเอาแทนค่าครับ แทนค่าเข้าไปปึ๊บเราจะได้เป็นคิดในวงเล็บนี้ก่อนวงเล็บนี้ก่อนครับ ลบลบเห็นไหมลบลบกลายเป็นบวกเพราะนั้น6บวก2ในตรงนี้ได้เท่าไหร่นะ ได้8เอา8คูณ2เลย8คูณ2ก็ได้คำตอบเป็นอะไรครับ16จะได้ลบ16เห็นไหม คูณ10ยกกำลังลบ6 ได้ไหมครับ ก็เลื่อนจุดซะหน่อยครับกลายเป็นลบ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 จูล คำตอบคือข้อไหนครับ คำตอบข้อไหนลบ 1.6 อยู่ไหนคูณ 10 ยกกำลัง ลบ 5 ก็ตอบข้อ 4 ถูกไหมครับ ตอบข้อ 4 นะฮะ โอเคไหม ต่อไปนะครับข้อต่อไปนะครับ ข้อ 2 พร้อมยัง นะในรูปแสดงศักย์ไฟฟ้าของจุด ประจุที่ระยะทาง R นะครับระยะทาง R จากจุดประจุถ้านำประจุ2ไมโคร เขานำ2ประจุบวกนะเป็นบวกนะครับ Q ก็คือ2ไมโครคูลอม จากระยะ2เมตรไปยัง5เมตร ระยะ2เมตรคือเท่าไหร่ดูนะครับระยะ2เมตรนี่ระยะทางเมตรนี้นะ ดูเส้นนะครับ2เมตรอยู่นี่นะฮะ2เมตรกับระยะ5เมตร นะ5เมตรจากจุดประจุนั้นจะต้องทำงาน เท่าไหร่ ไป ดูนะครับ สงสัยโจทย์จะอันนี้ควรเป็น 0.5 นะครับเป็น 0.5 เมตรนะฮะ นะ 0.5 เมตรก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะ ประมาณนี้ก็คือ ประมาณนี้อันนี้ประมาณนี้ ดูจากสถานการณ์รูปแล้วโจทย์น่าจะเขียนผิดนะครับเป็น 5.0 กับ 0.5 ได้เป็น 0.5 นะครับ มาดูเขาบอกเลื่อนจากไหนครับ เลื่อนจากสมมุติดีกว่า เดิมเขาบอกอะไรนะ2เมตรให้จุดที่2เมตรตรงนี้ครับ ให้จุดที่2เมตรตรงนี้เป็นจุด A นะ และ 0.5 อยู่นี่ครับเป็นจุด B เขาเลื่อนจาก A ไป B พอดูจากกราฟแล้วนะครับไม่มี5เมตรนะครับเขาให้ใช้จากรูปภาพแสดงว่าโจทย์ข้อนี้ผิดแน่นอนคงเป็นอะไรครับ 0.5 นะครับนักเรียนแก้ด้วยนะครับ เริ่มคำนวณนะครับ จากงานในการเลื่อนประจุจากอะไรครับ A ไปยัง B ก็เท่ากับประจุที่เลื่อนคูณด้วย V B ลบ VA จำได้ไหมครับ แทนค่าไปฮะประจุที่เลื่อนคือ เท่าไหร่ครับ2ไมโครนะครับแทนค่าไปฮะ2ไมโครคือ2คูณ10ยกกำลังลบ6 2ไมโครนะครับคูณด้วย VB V ที่ B ดูจาก B นะครับ B น่าจะเป็นเท่าไหร่ครับ B น่าเป็นอะไรเนี่ยฮะที่จุด B ดูไฮไลท์ที่จุด B ตรงนี้มันก็คือตรงเข้ามานี่คำตอบก็คือ4เห็นไหมครับที่จุด A ตรงนี้ ที่จุด A ตรงนี้ เพราะ2เมตรลากไปครับ ก็น่าจะประมาณ เท่าไหร่1ประมาณ1นะครับเพราะนั้นเราก็แทนค่านะครับพอให้ดูจากรูปนะครับเราต้องพิจารณาจากรูปนะครับเพราะนั้น เราจะหาตัวเลขอื่นมาไม่ได้นะครับ VB เท่าไหร่ครับ VB คืออะไร4ลบ VA ก็คือ1เอ้า4ลบ1เหลือ3นะครับเหลือ3 3คูณ2เป็น6คูณ10ยกกำลังลบ6จูล ตอบแล้ว คือข้อไหนครับ ข้อ2เห็นไหมครับข้อ2ทันไหมครับทันไหมครับ วันนี้เราไม่ได้แทนประจุเป็นลบเพราะประจุมันเป็นอะไรครับเป็นบวกนะครับคือค่า Q ตัวนี้ครับต้องแทนค่าตามค่าประจุที่เลื่อนคือบวกก็ต้องแทนบวกลบก็ต้องแทนลบนะครับ ต่อไปข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปนะตั้งใจฟัง ไม่ยากนะครับไม่ยากจำสูตรให้ได้นะครับเมื่อกี้จาก ABB นะครับ ข้อ8นะครับจาก จุด A อยู่ห่างจากประจุเนี้ยเป็นระยะทาง 0.9 จุด B อยู่ห่างจากตัวนี้เหมือนกันเป็นระยะทาง 1.6 เห็นนะครับมีระยะทาง2อันนะลองวาดรูปก็ได้ครับสมมติให้นี่เป็นจุดอะไร ให้นี่เป็นจุด A นะ จุด A อยู่ห่างจากประจุสมมติดึงมานี่ นี่คือประจุเท่าไหร่ครับบวก8ไม่คูณ10ยกกำลังลบ9คูลอมเป็นละ 0.9 เมตรนะเขียนไว้ แล้วก็บอกอะไรนะครับ จุด B ซึ่งห่างจากประจุบวก8เนี่ยเห็นไหมคูณ10กำลังลบ9เนี่ย ห่างจากตรงนี้นะ จุด B ครับเป็นระยะทาง นี่สมมติว่าเป็นจุด B นะเป็นระยะทางเท่าไหร่ครับ 1.6 เมตรนะ ทันไหมครับทันไหม เขาบอกจงหางาน ดูนะในการเลื่อนประจุนี่คือประจุที่เลื่อนนะครับประจุที่เลื่อน เพราะนั้น Q ที่เลื่อน Q เล็กที่เลื่อนนี่คือบวกนะบวก4ไมโครก็10กำลังลบ6คูลอมจาก B ไป A เขาเน้นดูคำตอบครับเขาถามอะไรก็มองตรงนั้นครับเขาบอกจากอะไรครับ จาก B ไป A ก็เราก็ใส่สูตรนะครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าไง งานในการเลื่อนประจุจาก B ไป A ก็เท่ากับ Q เห็นไหม V อะไรครับ VA ลบ VB เห็นไหม แค่นั้นเอง แล้วก็แทนค่าครับ แทนค่าลงไป ลองเขียนเป็นตัวแปรก่อนฝึกไว้นะครับ B ไป A เท่ากับ Q เล็ก V ก็คืออะไรครับ V คือ K QA ส่วน R ลบ K Q B ส่วน R R ใคร R มันก็ดึงตัวร่วมออกนะครับ Q เท่ากันเห็นไหม Q เท่ากันสังเกตครับ ไม่ต้องรีบร้อนแทนนะครับ มี K เท่ากัน K เท่ากัน Q เท่ากัน Q เท่ากัน ก็ดึงตัวร่วมออก ดังนี้ ไอ้ฟังนะดึงตัวร่วมออกนะครับ เป็น Q มีเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ K Q ใหญ่ ที่เหลือคือ อะไร1ส่วน R ของ A R ของ A เท่าไหร่ครับ 0.9 ลบ R ของ B 1ส่วน 1.6 ทันไหมทันไหม ลองแทนค่าครับ จะได้ดังนี้ Q แรกก็คือ4นะฮะ4คูณ10ยกกำลังลบ6นะ Q แรก K ก็คือ9คูณ10ยกกำลัง9นะ Q ตัวนี้ก็คือที่มีอยู่แล้วคืออะไรครับ8คูณ10ยกกำลังลบ9เพราะนั้นถ้าให้ดีที่สุดเรามาคิดอะไรก่อนดีครับ เรามาคิดอะไรก่อนดี นี่ไงปัญหาคือตรงนี้ครับ ตัวเลข เห็นไหมครับ 0.9 กับ 1.6 เนี่ย นะถ้าจะทำเป็น จำนวนเต็มก็ได้นะครับจำนวนเต็มก็คือนะครับเฉพาะตรงนี้นะมองเฉพาะตรงนี้นะครับคนละส่วนกันนะครับคนละส่วนกัน อ่ะ ก็คือ10ส่วน9ลบ10ส่วน16อ่ะก็หาคอรนอหาไม่ได้ก็จับคูณกันเลยครับ9คูณเลยครับ16นี่เยื้องมาเป็น16ก็เป็น160เยื้องมาเป็น90ลบกันเลยครับ160กับ90ลบกันก็เหลือ16ลบ9แล้ว เหลือ70ก็ส่วน9ค้างไปก่อนก็ได้ครับค้างไปก่อนก็ได้เป็น9คูณ16นี่คือเศษส่วนตัวนี้ก็มาใส่ตรงนี้ครับ นี่เป็นอะไรครับ70ส่วน9คูณ16ที่ไม่ให้ตัดเพราะว่ายังไม่จำเป็นถ้าตัดไปก่อนตัวเลขเยอะมากขึ้นมันสามารถตัดทอนกันได้นะครับนี่เห็นไหม9ตัดกับใครครับ9เห็นไหม4 46ตัดได้ฮะ4 1 4 4 2 8ง่ายขึ้นแล้วครับก็เหลือ70กับ2คูณกันเลย70กับ2ไปเท่าไหร่72 72 14 0นี่ตัวเลขนะมาดูเลขยกกำลังครับเลขยกกำลังนะลบ6ลบ6ลบ9เป็นลบ15อันนี้ก็ได้ลบ9บวก9หายไปก็เหลือลบ6นั้นก็ คูณนะครับ คูณ10ยกกำลังลบ6เลื่อนจุดให้เป็นสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะครับอันนี้อะไรงานจาก B ไป A ก็คือเลื่อน2จุดปึ๊บเป็น 1.4 คูณ10ยกกำลังลบ4จูล ตอบครับข้อไหนดีครับ 1.4 คูณ10ยกกำลังลบ4คือข้อ3ทันไหมครับ เป็นไงเป็นไงโอเคไหมง่ายขึ้นยังครับต้องกลับไปทบทวนนะครับนักเรียน เรียนเข้าใจแล้วไม่ทบทวนก็มีค่าเป็นศูนย์นะครับเราต้องเริ่มชีวิตใหม่ตลอดไปนะครับ ดู ข้อต่อไปนะครับ ที่จุด O และ มองโจทย์นะครับจุด O และจุด Q มีประจุอยู่แล้วเขียนไว้ครับมีประจุอยู่แล้วคืออะไรฮะ O คือ3คูณ10ยกกำลัง ลบ6อันนี้คือ1คูณ10กำลัง ลบ6คูลอมนะตามลำดับหากนำประจุอันนี้ก็ประจุที่นำมาคือ Q เล็กเห็นไหม Q เล็กต้องแทนค่าลบด้วยนะต้องแทนค่าลบด้วยนะครับเพราะเป็นประจุลบจากระยะอนันต์มาไว้ที่จุด P นี่เป้าหมายคือตรงไหนครับมาวางที่ไหน ที่จุด P เอาละเราเขียนตั้งสมการก่อนดีกว่านะครับ สมการว่าไงงานจาก infinity ระยะอนันต์ไป infinity นะมาไว้ที่จุด P คำตอบก็คือ Q ที่เลื่อนเท่ากับ V ที่ P ลบ V ที่ infinity แต่เนื่องจาก V infinity เป็น0ก็ตัดทิ้งไปก็เหลือแค่ Q VP เอาล่ะคราวนี้ Q ตัวนี้เรารู้แล้วนะเรารู้แล้วเหลือแต่ VP ไม่รู้นะเนี่ยเหลือแต่ตัวไหนครับ V จุด P เราไม่รู้เราก็มาหาจุด VP ก่อนอ้าวหา V ที่จุด P ว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ มองครับศักนะครับศักเป็นสเกล่าก็จับทำไมครับบวกกันเลยนะครับที่ O กับ Q เพราะนั้นสังเกตประจุเป็นไงหมดเลยบวกทั้งคู่ก็กลายเป็น VO บวก VQ ก็แทนค่าครับแทนสูตร K QO K QO นะ QO ก็คือ3คูณ10กำลังลบ6นะส่วน R อะไรครับ PO PO เท่าไหร่นี่0 นี่ 0.3 นี่ 0.4 อันนี้ก็เดาเลยครับเป็น 0.5 เมตรนะตามพีทาโกรัสนะครับ เพราะฉะนั้น โดยสูตรว่าไงV ก็เท่ากับอะไรครับ KQ ส่วน R เขียนสูตรไปนั้นแล้วก็มองนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ มาแทนค่านะครับ R คือระหว่าง O กับ P ก็คือ 0.5 ถูกไหมครับ บวก K Q ก็คือ1คูณ10ยกกำลังลบ6ส่วน R ครับ R ครับ ก็คือ 0.3 เนี่ยแล้วก็ดึงตัวร่วมออกมาครับ จะได้เร็วขึ้นนะครับ ตัวร่วมคืออะไร K ตัวร่วมมีอะไรมั่งดูครับดูครับ ตัวร่วมมีอะไรมั่ง มี K ลบ6ลบ6นะก็ดึงออกมาเลยครับเนี่ยมี K ลบ6ลบ6 K ก็เท่าไหร่แทนเลย K เท่าไหร่9คูณ10ยกกำลัง9คูณ10ยกกำลังลบ6ข้างในเหลืออะไรครับ3ส่วน 0.5 บวก1ส่วน 0.3เห็นไหมครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็มาคิดเฉพาะอะไรก่อน เฉพาะตรงนี้ก่อน เพราะปัญหาคือแค่ตรงนี้ คิดให้ดูตรงนี้นะ คนละส่วนกันนะครับ คนละส่วนกันนะ มองนี่นะ ทำเป็นจำนวนเต็มก่อนเลยคือ30ส่วนอะไรครับ5เห็นไหมเติม0อันนี้ก็บวกอะไรครับ10ส่วน3ถ้าจะตัดก็ตัดได้นะ เพื่อให้มันเล็กน้อยลงก็คือ อะไรนะ5 5 1 5 5 6 30เขียนใหม่เขียนใหม่เขียนใหม่เป็นอะไรครับ6บวก10ส่วน3ง่ายขึ้นเลยครับ3ก็เยื้องเป็น18 18บวก10เป็น28ส่วน3คือส่วนนี้ ใช่ไหมครับ28ส่วน3แล้วก็ไปแทนค่า ไปได้คำตอบ แทนค่านะครับ ปึ๊บเท่ากับ9คูณ10ยกกำลัง9คูณ10ยกกำลังลบ6คืออะไร28ส่วน3เห็นไหมไม่ต้องรีบร้อนในการตัดนะหลายคนกลัวไม่ได้ตัดนะฮะ3 1 3 3 3 9ง่ายขึ้นไหม3มาคูณนี่ครับ3มานี่ไปเลย3 8 24ทด2 3 2 6 7 8คูณ10ยกอะไร9กับลบ6ก็เหลือ10ยกกำลัง3นี่คืออะไร v ที่ p ก็นำค่าตรงนี้ครับไปแทน ในสมการที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกนะครับเอาแทนค่านะครับโจทย์ถามต้องการงานเอามาแทนนี่นะ งาน infinity ไปยังจุด P ก็คือ Q ลบเนี่ยลบ2คูณ10กำลังนะครับลบ6 VP 84คูณ10ยกกำลัง3นี่คูณเลยบวกบวกบวกกับลบเป็นลบแน่นอน2 4 8 2 8 16ลบ6กับบวก3ก็เหลือลบ3จูล มาดูคำตอบครับเลื่อนจุดเลื่อนจุดเพราะไม่มีเลขกำลัง เพราะนั้นลบ3จุด3จุดก็คืออะไร 0.168 จูลนั่นเอง ค่าเป็นลบนะสังเกตนะคำตอบมีทั้งค่าบวกค่าลบนะต้องระวังให้ดีนะครับได้งานเป็นลบก็คือตอบข้อ นะลบ 0.168 โอ้ของเราละเอียดยิบเลย 0.168 ก็คือข้อไหนข้อ3เห็นไหมครับ 0.168 จูล ทันไหมครับทันไหมครับ ครับไปกลับทบทวนดูนะครับวันนี้เราจบคลิปการสอน ไว้เพียงเท่านี้นะครับ คราวหน้าอย่าลืมติดตามนะครับติดตามครูอิสรัตสอนฟิสิกส์นะครับ TAASERNG จำได้เข้าใจใช้เป็นอย่าลืมติดตาม นะติดตามการคลิปการสอน